คู่นี้ผมยังไม่เคยลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่าง Honda Forza 350 Suzuki Burgman 400 และ BMW C400 GT คันไหนจะทำเวลาได้ดีที่สุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ เริ่มจากสเปคคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้คือ Honda Forza 350 ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุเป๊ะๆเลยอยู่ที่ 329.5 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 29 แรงม้า 31 นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพาน ส่วนน้ำหนักตัวอยู่ที่ 185 กิโลกรัม และถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับกำเงินไว้อยู่ที่ 183,000 บาท มากันที่คันต่อไปเลยครับ BMW C400 GT คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งกระบอกสูบเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 350 ซีซี เครื่องตัวนี้สามารถผลิตพละกำลังได้อยู่ที่ 34 แรงม้า 35 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ และน้ำหนักตัวอยู่ที่ 214 กิโลกรัม ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ก็ต้องกำเงินไว้ประมาณ 435,000 บาท มาที่คันต่อไปนะครับ คือ Suzuki Burgman 400 ABS ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นกัน ความจุเป๊ะๆของกระบอกสูบเลยเนี่ยอยู่ที่ 399 ซีซี ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถผลิตแรงม้าได้อยู่ที่ 29 แรงม้า 35 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนด้วยสายพานเช่นกัน และน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 218 กิโลกรัม ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับกำเงินไว้อยู่ที่ 239,000 บาท ไปจบแล้วครับไปฟัง sound check กัน ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ พร้อมครับเพื่อนๆ
3 2
คู่นี้สูสีมากเลยครับ มันเหมือนกันคู่นี้ BM กับ Burgman แล้วก็ Forza
3 2
โหอยู่ที่ใครออกดีออกไม่ดีเลยนะเนี่ย ใกล้มากเลยครับ แบบสองคันนั้นกับคันเนี้ย
3 2
รอบนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเวลาให้เพื่อนๆนะ เพราะว่า มันใกล้กันมากเลย มันก็พูดยากมาก เดี๋ยวดูใน GPS แล้วกันนะครับ เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคู่นี้ ผมลอง Zontes 350e ไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะขาดเจ้าตลาดอย่าง Forza 350 ไปได้ยังไง ผมก็เก็บให้ครบนะครับ กับ Suzuki Burgman และ BMW C400 GT เช่นเคยนะครับ ดูดตูดทั้ง 3 คันเลย เอาจริงๆในระยะทางนี้ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ 402 เมตร ซึ่งถ้าเกินมากกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนเป็นนักบิดนักซิ่ง เคยลองดันโลกันดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ รอบที่ 1 คือรอบที่ออกพร้อมกันมากที่สุดนะครับ และคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile ตกเป็นของ Honda Forza 350 16.48 วินาทีที่ความเร็ว top speed 121 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคันที่ 2 นะครับ คือ Suzuki Burgman 400 ตามมาที่เวลา 16.49 วินาทีเสี้ยวของเสี้ยววิจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งที่ความเร็ว top speed 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคันสุดท้ายนะครับ BMW C400 GT 16.57 วินาทีที่ความเร็ว top speed 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ จากที่สังเกตนะครับ Forza 350 ที่มาวิ่งในรอบนี้ทำเวลาได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยที่เคยวิ่งไว้ก่อนหน้านะครับ โดยที่ไม่รวมกับตอนที่วิ่งกับ GPX นะครับ เพราะว่าตอนนั้นถนนเปียกดีขึ้นมาจุด2วินาที โดยที่ปัจจัยสำคัญสุดก็คือน้ำหนักของคนขับนะครับ และอาจจะมีเพื่อนๆนะครับถามว่าทำไมไม่สลับขับกัน ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพอเป็นการยืมรถมาโดยที่ไม่ได้ยืมมาจากแบรนด์ผู้ผลิต เพราะว่าไม่มีค่ายไหนให้ และบางครั้งเจ้าของรถก็สะดวกขับเองอะไรเงี้ย มีหลายปัจจัยนะครับ ทั้งค่าสนามค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูง ทุกอย่างต้องแข่งกับเวลา ซึ่งถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพยายามเปลี่ยนให้นะครับ บางทีก็เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้สลับ track กันไม่ได้ เพราะว่าในการสลับ track หรือว่า position ออกตัวเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับกับการ set up เอาเป็นว่าเพื่อนๆดูให้สนุกเพลิดเพลิน ให้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ หรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ได้ง่ายๆ กับ merchandise ทั้งหมดนี้ คอลเลกชันตัวตึง 402 เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ด้วยจะดีมากเลยครับ ส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ